อาจูโอทำอะไรวะจูโอ อาจูโอ
อ้าว สวัสดีเพื่อนโอ้โหคิดถึงแทบแย่
เออ เออกลับมาละกูฆ่าไม่ตายหรอกกูคือ
<laughs>
ไฮด้า คนที่ฆ่าไม่ตาย
เฮ้ย
ไม่ไอไอจริงๆอ่ะที่กูโดนใบอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะไอจู เพราะว่ากูเอาคอนเทนต์เฉยๆเพราะว่ากูโดนทุกอย่างแล้วไงกูทำมาทุกอย่างแล้วไงในในเมืองอ่ะแต่กูยังไม่เคยโดนใบแดงไงกูก็เลยลองดูไง
ว่าอะไรวะเพื่อน
แล้วพอลองดูมันก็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 เหมือนหมานไม่รู้เป็นไรรู้สึก
อ๋อ โอเค เออ
เฉยๆ
กูเลยอย่างชอบเลย
เฮ้ยผมต้องถอดชุดออกหรือเปล่า เอ้ยได้เอ้ยไม่ใช่ดิ airdrop มันชอบมาอุ้ยบุกบ้านประกาศใหม่ว่ะโคตรเท่อะ เอาไอจูวอนนี่มาไปไหนกันหมดละ ตอนนี้ก็รอประมูล สี่ทุ่ม มันมีเงินกันคนเท่าไหร่วะผมอยากรู้ว่ะอะไรนะ อยากรู้ว่ะ เอ่อ ก็ แฟมิลี่ แฟมิลี่แล้วก็ ผมขอดูหน่อย แฟมิลี่อ่ะ เนิร์กชานนท์มีสองล้านเลยเหรอวะเอ้ยเนิร์กโอ้โห ปอ ปอ ทุกคนปอพี่ชาลีแม่งปอ ไอ้เหี้ยปอไอ้สัตว์เสก
ครับพี่ชาย
เอาเอาว่าเอาว่าไงน้องชายพี
ว่าไงครั่บพี่เลิฟ
เออได้ยินนะเนี่ยได้ยินยัง ได้ยิน
อะไรนะพี่
ได้ยินยัง
ได้ได้ยินแล้วพี่รีคอมครับ
ทำไรน้องทำไรทำไรน้อง
จกปูนอยู่กับพวกเจ้าพวกกาดนะครับพี่
เอ้ยขยันจัดคือจกรับจกให้แก๊งเหรอหรือไง
ครับรับจบให้แกงครับพี่
โอเคโอเคพี่โดมองคิดถึงเฉยๆพี่ไม่มีไม่มีอะไรทำไงก็นึกว่ามีเรื่องสนุกทำไง
เออ ครับพี่ชายคิดถึงครับพี่อะเรื่องสนุกเหรอพี่
เออ อ่า
พี่เหงาเวลาพี่ชายช่วงเนี้ย เหงาเหรอพี่ชาย
เฮ้ยพอพอก่อนดีกว่าเรื่องสตรีนอ่ะกูอวบแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนดีกว่าเรื่องสตรีนเบรกไว้ก่อนพักก่อนไอ้เหี้ยค่อยต่อเดือนหน้า
ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ยแม่ยาชวนกูหาต้นตีนอีกแล้ว สับ พอแล้วไอ้เหี้ยต้นตีนอะ โป โปหนึ่งคนชาลีฟเมกาโปตัวนี้ ผมฟันเลยโป ไม่ต้องอธิบายผมนะไม่อยากฟัง โป ไอ้เหี้ยเงินร้อยกว่าล้าน ไทยแลนด์มารูสิบสี่ล้าน เลเยสมีเจ็ดสิบสองล้านโป ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนกันโป ร้อยแปดสิบล้านมาหนึ่งผมคิดก่อน โปไอ้เหี้ย โคตรโปไอ้ตัดรีตัวมาเดือนเดียวเหี้ยมีเงินกันสามร้อยกว่าล้านโป ไม่โปอยู่ยังไงอะอ่ะไอ้ไทยมีสิบสี่ล้านอ่ะบวกสิบสี่ล้านอ้าว เลเยสมีเจ็ดสิบสองล้านอ้าวบางเหลี่ยมมีเจ็ดสิบสองล้านโป ผมตีโป หนึ่ง ดูอีก เอาหลักสิบล้านนะเอาหลักสิบล้านขึ้น เพราะว่ากูบอกเลย ยืมหมดลุงแม็กยืมหมดได้ข่าวว่านี่เนี่ยถูกเคลียร์ไปแล้วถูกต้องไหมนี่เนี่ยถูกเคลียร์ไปแล้วเนื่องจากได้สินสงครามมาจากต่างประเทศแล้วลุงก็เคลียร์หมดเลยเจ็ดสิบล้านแล้วผมอยากจะรู้ว่าประมูลรอบเนี้ย กูเลิก ขอออกแก๊ง กูดูแววละน่าจะเป็นหนี้อีกร้อยล้านอะ ว่า กูออกดีกว่า ว่าจะจากนี้ ไม่น่าไม่ไม่ ไม่น่าจะไม่น่าจะ ปลดหนี้ได้นะถ้าลุงยังใช้ถ้าใช้ยังใช้เงินวันละเป็นแบบสิบล้านแบบเนี้ยเดือนละยี่สิบสามสิบล้านห้าสิบล้านแบบเนี้ย อันนึงไลออนอุ้ยไลออนสิบสี่ล้านไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้หลอกผู้หญิงไม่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 โปหลอกผู้หญิง อ่า หลอกผู้หญิงไอไอตัวนี้หลอกผู้หญิง เฮ้ยที่จริงผมก็มีเป็นสิบล้านนะถ้าผมไม่จ่ายค่าใบแดงอะ ผมก็ช่วยได้อยู่นะอันนึงนะดูดิมีใครอีก โอ้ยไอออนมีสิบกว่าล้านเลยเหรอ มีใครอีก ไหนวะแล้วแล้วนี่ไปไหนวะตายูอ่ะตายูเป็ดไปไหนวะอยากเห็นเงินตายูเป็ดวะ ตายูเป็ดไปไหนวะ โอ้โหผมพูดเลยนะแม่งเหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะเนี่ยหลอกเนี่ย ใช่ไหมมันเหมือนดาบสองคมนะเว้ย เพราะว่ามันรู้โอ้โป โปไอ้เหี้ยกูพูดเลยจาคารอะ เฟก สี่ร้อยยี่สิบแปดล้านประมูลรอบนี้แม่งถือเงินกันสี่ร้อยยี่สิบแปดล้านมึงเล่นเกมเดียวกับกูปะวะ ไอ้เหี้ย คูณอะตอนนี้เบสเงินเอ็มอ่ะผมให้พันสองเลยอ่ะผมให้พันสองเท่าไหร่ ห้าแสนหนึ่งสามพัน rate อัน rate สองพันดิสี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบแปด rate สองพัน rate กันเองไม่รู้เท่าไหร่นะแปดแสนห้า เออประมูลประมูลเนี่ยเหมือนดาบสองเอาจริงๆนะคนที่ถือเงินอ่ะต้องไม่ใช่คนในแก๊งเว้ย จริงๆนะเพราะว่าอ่ะสมมุติว่าถ้าถ้าตายูเป็ดเนี่ยจะประมูลใช่ไหมตายูเป็ดเบ็ดเลยอ่ะร้อยยี่สิบล้านซึ่งผมก็ถ้าผมเป็นคนที่สู้กับยูเป็ดอยู่ผมผมผมเช็ค log เลยแล้วผมกด Ctrl F เนี่ยแล้วพิมพ์เนี่ยยูเป็ดเนี่ยก็ขึ้นเลยว่าว่ายูเป็ดยูเป็ดมีเงินเท่าไหร่อ่ะเนี่ยผมก็ bet ไปเลยร้อยสี่สิบหกล้านถ้ายูเป็ดทำไงวะเงียบ ใช่ป่ะ แม่งดาบสองคมนะเนี่ย อีกหนึ่ง ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณก๊อฟโอเวอร์ซิกนะครับโอ้โห สี่ร้อยยี่สิบแปดล้านเลยเหรอวะ มันถือเงินกันอะแก๊งอื่นเท่านี้ไหมวะ ผมว่าหกศูนย์ไม่น่ามีถึงอะผมว่าหกศูนย์ไม่มีผมตัดผมจะตัดแก๊งใหญ่ๆเลยนะหกศูนย์ไม่มีผมว่าพี่พี่หมีนี่น่าจะมีน่าจะมีหลักสองร้อยสามร้อยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำบ่อนนี่ว่ะ เฮ้ยมันทำบ่อนนี่ว่ะเอแซปอะอุ้ยผมว่าเอแซปแม่ง เวทแม่งน่าจะสองร้อยสามร้อยล้านอยู่แต่เอแซปเอแซปเป็นคนที่มันประมูลรถแบบสินนะเด็มันไม่ได้เอาทุกคันอะผมมองว่าถ้าคันไหนมันไม่ได้เป็นแบบว่าพวก hypercar มันมันผมไม่ค่อยเห็นมันประมูลเลยนะ ใช่ปะเอแซปเอแซปจะเป็นพวกจำพวกที่แบบว่าต้องเป็นแบบพวกแมคลาเรนพวกแบบ hypercar ที่แบบเวอร์เวอร์วังๆเนี่ยมันชอบพวกแลมโบอะไรเงี้ย ซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ย ห้าร้อยเหรอเหี้ยเขาขิง โอ้ตะแก่อะ ตะแก่พันน่ะมึงเชื่อกูดิขี้โม กดดัน ไม่ถึงหรอกตะแก่วัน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 ไปนู่นน่ะไป แขว่งกระเจียวโลเพอ่ะคงจะมีเงินถึงกันเนาะห้าร้อยอ่ะ โอ้ ไปหาองค์หาอวยเอแซป เอแซปนะมีดีแค่ทรงจริงๆฟังผม ทรงอย่างเงี้ยวันๆน่ะมีแต่ทรง แล้ว บี บี ซี อ่ะเออ บี บี ซี นี่น่าสนใจ บี บี ซี นี่น่าสนใจ เฮ้ยแต่ เอ แซป นี่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นแก๊งที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า เขาเลือกรถอ่ะ เข้าใจปะเฮ้ยไม่ใช่ไม่มันเขาจะเป็นทรงที่แบบว่ารถเลือกคนเว้ยไม่ใช่คนเลือกรถ ก็คือเขาถ้าไม่ถูกใจแบบว่าถ้าแบบไม่ไม่ไม่คลิกกันจริงๆเขาก็ไม่ประมูลต่อให้ต่อให้ดีแค่ไหนเขาก็ไม่เอา เพราะว่าเหมือนเขาเขาเขาคุมทีมรถแก๊งเขาแบบเหมือนแบบว่าคือให้ให้รถในแก๊งเป็นแบบว่าภาพเดียวกันอ่ะก็คือ ไม่ไม่ไม่ให้คันแบบ แตกเราอ่ะ แต่จันทร์อังคารเนี่ยเอาทุกคันอะไอ้เหี้ยที่ที่ประมูลได้อะลุงอะไม่ไม่ไม่สนอะไรทั้งนั้นอะรถเหี้ยอะไรเอาหมด รถอะไรก็ไม่รถสมบัติพงสมบัติพ่อบรรพบุรุษเอาหมดรถนารถไถรถเหี้ยอะไรก็แล้วแต่สิบกว่าล้านเอาหมด ไม่คุมอะไรเลย ก็คือถ้ากูก็กูอยากได้กูก็เอาแค่นั้นอะ ดีไม่ดีค่อยว่ากัน เออ ไม่ผ่าย เอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีใครไหมแล้วก็มีใครใครที่มัน ถือว่าย่อหูแม่งถือเงินกันคนเป็นร้อยล้านนะบ้าไปแล้วอะ อ่ะมันเอาคนคนละคันเลยปะเนี่ย มาประมูลรอบนี้มันเอาคนคนละคันเลยปะวะ บ้ามากเลยเนาะตายูตอนนี้เขาขับรถอะไรวะ ตายูเขาขับรถอะไรวะตอนนี้ขับรถประมูลไปผมจำไม่ได้วะ ล่าสุดก็เจอเขาเขาขับรถอะไรวะรถประมูลดิ อาร์ สามสาม โอ้โห อาร์ สามสาม ก็คันเท่าไหร่วะนะ โอ้โห อาร์ สามสาม ก็คันเท่าไหร่เหรอวะนะ แล้วพี่ชาลีฟก็ขับ พี่ชาลีฟขับเลย แลมโบอ่ะ กูจำไม่ค่อยได้ว่ารถใครขับเลย เขาจะเอาคนละคันเหรอแต่แต่บาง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 เหลี่ยมนี่น่าจะจะเอาอยู่เพราะว่าบางเหลี่ยมขับแอตตันปะจำได้ว่าบางบางเหลี่ยมขับแอตตันบางเหลี่ยมไม่มีรถประมูล บางเหลี่ยมน่าจะอยากได้ อ๋อ อู้แต่ผมว่าประมูลรอบนี้น่าจะบ้าว่ะมันเพราะว่าด้วยความที่มันใกล้สามปีแฟมด้วยปะ ผมว่าน่าจะ อือซ่าอยู่อ่ะมัน น่าจะรถน่ามันจะน่าจะบ้าน่าจะบอเลยอะรถอะผมว่ามันน่าจะเอากันพังเลยอะ ไม่ได้มาไม่ได้ประมูลมากี่กี่แล้วแล้วเราจำได้ว่าล็อตล่าสุดมันเป็นล็อตของของไอบอลปะ รถมันค่อนข้างดีอยู่นะ ผมว่าน่าจะบ้าว่ะเออคืนนี้น่าจะสนุกว่ะเขาคิดว่า มันต้องมันต้องมีอะไรมาแบบดึงดึงดึง ดึงไอเนี่ย ผู้เล่นอ่ะ คุณน่าจะบ้าว่ะคืนนี้ สี่ร้อยยี่สิบแปดล้านเนาะน่าจะไหวกันทุกเวทปะถ้ามีเงินระดับนี้ แล้วก็รวมเศษๆน้องๆในแก๊งก็คนละล้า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 นหมด